เอามาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้หลายวันเลยสุพรรษา อาบน้ำให้แต่เช้านะครับวันนี้โอ้ร่าเริงมาก ดูครับโอ้
สวัสดีค่ะ
ครับ อยู่กับ ครอบครัวของเรานะครับ ช่อง Family SRITHAPTHAI น้องฟิล์มสุพรรษานะครับ มาแล้ววันนี้ มา ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ชมความน่ารักแต่เช้าเลยนะครับวันนี้อาบน้ำโอ้โหดูครับอ้อนเออ อ้าวพี่ฟิล์มหนูอาบน้ำเย็นสบายจังเลย เออ อาบน้ำเย็นสบายจังเลยพี่ฟิล์มหลายวันแล้ว คุณพ่อไปแหงานหลายวันแล้วหนูไม่ได้วิ่งเที่ยวเลย สาวน้อยสุพรรษา กับพี่สาวคนสวย ลิซ่า <laughs> เฮ้อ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  เฮ้อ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  มาเร็วมาเร็ว
เออเออ สา ฮะ เออ มานี่มานี่มานี่
เอ้ยบอกไม่ฟังฟิล์มวิ่งแอบเลยฟิล์มบอกไม่ฟังเร็ว วิ่งแอบไปลูก อ่าจริงนะ เนี่ยคอนุ่งกูเนี่ยนี่นี่กูเนี่ย ไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้วโอ้วิ่งตามไม่ทันเลยโอ้โห ไปไหนเนี่ย วิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้วิ่งตามไม่ทันแล้ว ช้างตื่นช้างตื่น ช้างตื่นโอ้ ช้างตื่นช้างตื่น พี่ฟิล์ม โอ้โหช้างตื่น วิ่งเร็วมากเลยนะครับ มัวแต่จะดึงใบกล้วยพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ว เห็นไหม ตามติดพี่ฟิล์มตลอดเลยนะครับไม่ห่างเลย พี่ฟิล์มเหนื่อยแล้ว ขอพักก่อน คุณพ่อก็หอบ วันนี้มาเอาใจ เอฟ ซี แต่เช้าเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับผม อ่า เป็นไงบ้างล่ะนุสา อยากบอกไม่ฟังพี่ฟิล์มวิ่งหนีเลยเห็นไหม เออ เฮ้ย ไปไหนแล้วพี่ฟิล์มไปไหนแล้ว อ้าวหายแล้ว หายพี่ฟิล์มแล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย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  เจอไหม เอ้า หายพี่สาวแล้วเห็นไหม เอ้าเอ้าเอ้า เรียกเรียกเร็วเรียกเรียกพี่ฟิล์ม เรียกก่อน เรียกก่อนเร็ว เรียกเรียกเรียก เรียกเรียกพี่ฟิล์มเร็ว เรียกก่อนเรียกก่อน เรียกเร็วเรียกเร็วพี่ฟิล์ม เรียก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  พี่ฟิล์มจ๋า เรียกก่อนวะ อู้ อู้ เรียกเร็วเรียก อู้ พี่ฟิล์มไม่ได้อยู่นู่น วิ่งตามหาพี่สาวนะครับ ฟิล์มจ๋า ฟิล์ม ฟิล์มเอ้ย ฟิล์ม หายแล้ว เอาแล้วหายพี่ฟิล์มแล้ว ออกมาลูกออกมา อยู่ไหน เด้เด้เด้ทางนี้เออ ส่งเสียงเร็ว วู้ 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 ว้ายเจอแล้ว ว้าย เจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว ว้าย เล่นกันแกล้งกันนะครับแต่เช้าเลยวันนี้ หลังจากที่ ไม่เคยเล่นอย่างนี้นานแล้วนะครับซ่อนแอบ น่ารักมากเลยครับ นี่แหละเนาะความรักของคนกับช้างรักต่างสายพันธุ์นะครับผม วู้ น่ารักจังเลย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ออนพี่ฟิล์มหรือยัง คุณพ่อ บอกว่าให้ เรียกพี่ฟิล์มมายอมเรียกเลยนะครับ สักพักหนึ่ง ถึงรู้ว่าไม่เจอแล้ว เรียกหาเลยโอ้ยออนแล้วโอ้ย ออนแล้วพี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มจ๋า อ่าพี่ฟิล์มจ๋าเล่นกันตรงนี้เลยเนาะ พี่ฟิล์มจ๋า หนูคิดถึงพี่ฟิล์ม หลายวันแล้วหนูไม่ได้ออกมาอย่างนี้เลย อืมอ้อนใหญ่เลยครับดูครับ ความน่ารักนะครับผม สกิดกันแต่เช้าเลยนะครับ เอฟ ซี Family SRITHAPTHAI ว้ายเอาแล้วนะหนู อ้อน อ้อนแต่เช้าเลย เดี๋ยวส่งเสียงด้วย อ้อนอีกอ้อนอีก <coughs> อ้อนอีกเร็ว อ้อนอีกอ้อนอีก พี่ฟิล์มหายไอหรือยังคะ
ยังค่ะ
เขายังดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ยังไออยู่แล้วก็มีน้ำมูกแต่หายเจ็บคอแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อยามาทาน เออ ว้ายเล่นดินแล้วป้ากลับบ้านป้า พอแล้วโอ้เล่นกันสนุก กลับบ้านดีกว่าป้า เออโกยดินด้วย น่ารักมากเลยนะครับ
ฮีโร่
กดไลค์กดแชร์กันรัวๆนะครับ สุพรรษาน่ารักมาก สุดๆแล้วล่ะครับผม สุดความน่ารักแล้ว ช้างรักควานนะครับ ช้างติดคน ความผูกพันรักต่างสายพันธุ์นะครับ ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผม อ่าพี่ฟิล์มอยู่ยังไม่อยากกลับเลยพี่ฟิล์ม ยุงเหรอ
ค่ะ
อ่ะเดินไปลูก หญ้าของเราก็สวยสวยครับเขียวขจี กลัวพี่ฟิล์มจะแอบอีกหรือเปล่า เดินหันซ้ายหันขวานะครับ เฮ้ยพี่ฟิล์มไปแล้ว <laughs> หวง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  หวง คุณพ่อ แกล้งหนูเหรอเออหวงหวงหวง เออพี่ฟิล์มไปแล้ว เออ โดนคุณพ่อแกล้งนะครับโอ้ย ไปไปพ่อไม่แกล้งแล้วไปไปไป เล่นกันแค่นี้แหละ เอาหันมาปิดคลิปก่อนเร็วเอาก่อนกลับบ้านเร็ว มา เออมามามาปิดคลิปเอา อ่ะส่งเสียงแล้วเอ๊ะวะ เออพี่ฟิล์มไปแล้ว เออเอา
ค่ะก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับสวัสดีครับ